เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ
เอา เอา
อะไรนี่เซ่
เอา อีนี่คือแล้วไง
อุ้ย
หมอลำซิ่งแม่ใหญ่ข่อยมากหลาย
หมอลำ หมอลำแหม
มันถือต้องแล้วเขาเรียนเพลงให้เจ้าวังหัน
บ้างไหน
เบิ้งว่าสันควนมือเบียดไหมไทย
เนี่ย
ข่อยว่ามันคือจังซุ่มอยู่น้ำหมูเกาะนั่นแหม
เยอะก็ว่าจักสัน
ก็
เอาบ่เคยเบิงสติ
อะไร
หนังจุ่มอันการ์ตูนดิสนีย์นั่นน่ะยามมื้อเช้า
โอ้ ช่องเก็ตตะกี้น่ะ
เออ
โอ้ยกูไปที่ทุบโทรทัศน์ถิ่มซะแล้ว
นี่เห็นบ่นี่แม่ม่านก็เป็นนังซี่ล่ะนี่นี่นี่
ไม่เป็นแม่ม่านเลยลูก
แม่หยังค่ะ
ยัง
โรคกราบ
มันบ่แมนดาราการ์ตูนบ่แมนนี่หยังดอก
นี่ยังอ่ะ
ป๊าด
แม่หยังล่ะ
เอา กะทิพีนี้ต้องดนตรีคุ้นๆเนาะ
ช่วงเลขอวดกรรมวันนี้พบกับน้องเอ็นสีพาเพลิน
เดี๋ยว เอาดนตรีมัน
อุ้ย
เซ็กซี่ก็นี่แน่
สัวสัว
ค่ะ
เอ็นสีไม่ได้สุดแม่ปลาแท้ใส่สุดแม่เป้าแท้
โอ้
ว่าแมนสุดแมวเป่า
สุดอีหยังสั่น
เห็นเสืออม
โอ้ อ้าว
ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ยายเอ็นนี่เฮ็ดไปตะเบิงอยู่แต่ว่าเจ้าเฮ็ดนี่คือสร้างสิออกลูกนี่แม่แม่
เออ
เป็นน่วยนายน่วยนายอยู่
มันผสมควรสิมาเต้นยั่วจังเจ้านั่น
เอา ยั่วไม่ได้ตี
พุ่นไปหาเศร้าห่วงอย่างอยู่พุ่น
เออ
หาดอกเกียรพุ่น
อุ้ย
บอกอย่างนี้มันก็โดเรมอนไซวีกตีอ่ะ กูชกเอา
เดี๋ยว
โนบิตะอยู่ไหน
เมื่อไรกูอยู่หาดอกเขียน ไพ่สิมาสีกูมันจะโมใส่ม่องแต่สิมาสีอีหามึง
เอา
อะไร
ไปเศร้าห่วงยาง
พัด ใส่ตะกงตอนนี้มันคือกินแท้
โอ้ย
บ่โอ้ยมึงทั้งหลังมันเป็นเรื่องแบบนี้
กินอ่ะฮะ
ไม่หยังหรอแม่
มันคือดอกฟ้าเป็นผู้พันแท้ละ
เอา มาคืออะไร
มนเสียง สอนอี ไม่กูได้ตั้งหลักเลยเนาะ
อ้าวจะมาได้เอิ้นหาซ้อให้คุ้ยฟังแต่ยาย
ไขเป็นคุ้ย
นี่เด้
เอา
อุ้ย น้องกินบ่นี่
ฮะ
เอาหลายกินแท้
น้องกินติ อุ้ย
สาวอรินวันนี้ต้องกินน้ำตา
เออ
อนมอมบันไม่แม่เอ้า ไม่ใช่กินแต่ลามาลองเพลงเซรั่มสิ่งตีซุมือนี่
มึงว่าคือกินบ่สั่น
กินยังล่ะแม่
กินบ่เรียกมึงนี่
โอ้ย กูเรียกอยู่เด้อ
เออ
ป้าแต่เบิ่งหลักบาหลากหลายครับสั้นเรา
เออ
ค่ะ
รับก่อน
เออ
รับก่อนประยุกต์ล่ำพื้น
ค่ะ
ล่ำพื้นจากคุณแม่บ้านดีก็จะเป็นล่ำมวลครับจ้า
อืม
บ่แม่นแม่
ผู้ใด
น้องแมนคุณแม่ปะ
วันดีแล้วบ่ได้มา
ผู้ใดสั่น
ลูกจีดเล่า
ป้าดุกศิษย์ก็พอนาก็อาจารย์พนตี
บ่แมนคุณแม่บ้านดี
อุ้ยหนาก็ลวกมาไว้คือกันครับ
เพิ่นก๊อปปี้เพิ่นก๊อปปี้กันแม่มาจังขัง
ที่
เออ
มารับก่อนเนี่ยก็รับดีครับพอแค่จ้อยนั่น
ไปอีกบาท
ค่ะ
มารับโชคกันนั่นน่ะนะ
โอ้
โชคอันนั้นคอยบอกหลายเทียละมันบักม่วงต้นนั้น
ของเขาอย่าง
อภินัน
โอ้อภินันทนาการตี
เออกันเขาโศกกันนั้นจากเจ้ากับบักม่วงกับเสมดิบ
บ่แมน
ไม่แห้ง
เจแมนมองเสียดีที่นี่
นี่หยัง
บักม่วง
อีบอกมองแรก
กูมาเลี้ยงตัว
บักม่วงแหลดมันต้องมีนอแหลมแหลม
อุ้ย น้อยอย่าง
นอนแรดดิ
โอ้โอ้
เออ
กูมวยนะบอล่ำมือนี้
รับเลียงมาหันนี่โอ้ยกูให้ว่าสั่น
เอา
เอาเจ้าให้เฮ็ดหยัง
เอาขึ้นให้
ว่าไงจังไหนควนสมองเขาตากูน้ำตาเจอน้ำตาเตียง
เอาเจ้าตีแม่ผู้มาแทนอยู่หมองหันนั่น
บ่เมียน
เป็นผู้ใดตะน่ะ
มาหน่อย
โอ้คอยว่าเป็นเจ้าเนาะมาคือกันแท้
รับทิ้งกับเป็นตาจ้างอยู่อ๋อ
โอ้ ว่าอันยังเป็นอันนั้นเนาะ
รับทิ้งกับเป็นตาจ้างอยู่
ค่ะ
เออ
แต่ว่าอีสุดสีเหลืองเป็นตาจ้างดอก
เป็นยังอ่ะ
เป็นตาเปียงกับปุ่นให้
ว่าจังสัน
เพิ่นทำท่าหาวเสร็จแล้วเจอหมอลำไฟไส้เดาว่าเป็น
โอ้ป้าโถ
เออ ขันมันเจอบักหยองนี่ย่านหีมุนก็ขวยปูนี่อยู่
อุ้ยยาบายหีมันหยาบคาย
โอ้บ่
โอ้ยมายังสันอ่ะ
โอ้ขอโทษนะ
ยาบายหีลูกมันหยาบคาย
เอาวายอย่างจังสิบ่หยาบ
สถานีจอดคุย
โอ้ย
เข้าใจป่ะนี่
ค่ะ
เอ้าพี่น้องบัดนี้พาพี่น้องมามวน
มวนกับเพลงเที่ยเดียวป่ะแม่
บ่เมียนให้กูลองดูไหล
เออ
ไอ้ยังก็จะมาบางนากันไว้
ในห่างมาแล้ว
ไปอีก
พยายหานางอีก
หานางเอก
หานางเอกเขาออกหมดแล้ว
บ่
ประเดี๋ยวเรียกว่าสีหาคาเรียกนางเอกไอ้ลูกมันสิมีบ่
เอา
เขาแถว
ผู้ใดอยู่ทั้งหน้าผู้ใดอยู่ทั้งหลังเอา
เขาที่ไหน
คนไหนกันหาพ่อมึงตี
โอ้ยเอากลับมาบอกนะผู้ใดอยู่หน้าอยู่หลังเอากูก็ดีอยู่ทุกทางเลย
เออ
ผู้ใดค่อยแน่อย่างรู้นานน่ะ
เอากูอยู่กลางซะ
มันยังเอ็นแล้วล่ะอยู่หนา
โอ้ยอย่ามาค่อยใหญ่ถอ
หน้าทางไหนแม่
ฮะ
หน้าทางไหน
ทั้งพุ่น
เอา กะที่มึงตัว
พี่คอยพี่
เออ
เออเอาก็เอา
อย่าป้าพี่ข้างกลางพี่
ค่ะพระเห็ดพระเห็ดพระเห็ดโลด
ให้ร้องเพลงต่อดนตรีกัน
เอา
เออ
แม่เลยไม่เลยมาขึ้นนี่คนหัวมันตายสาม
บ่
ได้
ตายกูยังบ่ค่อยได้เบิ่ง YouTube เล่นหยังเนาะนี่เนาะ
รถเข้าความสมมติว่าแม่ร้องจบเพลงไหน
ค่ะค่ะ
มึงจะต่อเพลงนั้น
ค่ะ
เออ
แต่ว่ากูลงกอไก่เมื่อขึ้นกอไก่อีลงข้อนาหูกเมื่อขึ้นข้อนาหูกอีอย่าเถียง
เดี๋ยว
เออ
โอเคเข้าใจ
โอเคอีนี่กูอยู่สุดท้ายแต่พ่อกูได้คิดนะเออ เอา
ความละไป
ได้
พ่อแล้วค่ะ
พร้อมก็พร้อม
เพลงซาเพลงเร็วเดเบิร์ดแต่ว่าเส้นดนตรีสามซา
ค่ะ เอา
อาจารย์ดนตรีสามซามา
ตายว่ากูมานี่กูว่าท่านได้เพลงอยู่
สู้เขาเด้อ มามามาจอยกัน เดี๋ยว
แต่ยี่คืนเขาว่า
กูลองถือสู้สู้ลองถือกูแล้วนี่
เป็นแต่ได้ต่อบ่เกาะ
เออ เออ
เป็นตะกูได้ต่อบ่
เอาเพลงนี่บ่แม่
เอาเพลงเก็บดูกตอนนี้ เอาเพลงแม่กันเอาสามชาเอาเบาๆสามชาไม่ต้องใส่ลำสิงแล้วกูลองธรรมทัศน์แบบกว่ามึง
เออ
เออ
เอาสามชาปานกลาง โอ้ยบักทันดาเลย เอาดีๆ
เหี่ยวสีหยอด
ไปเอาเงิน
โอ้เอาเงินก่อนเออนี่แหละ
เดี๋ยวให้เอาเงินก่อน
ขอบคุณค่ะ
เอามีของเฮ้าบ่
เออ
ฮะ ขอบคุณพี่ฟองค่ะ
ร้องแม่แม่
ไปล่ะ
บิ๊กกี้
ปาด
เออ
โอปาด
ว่าแม่นั่นไปลอยกดไหมอยู่
พี่ฝนเกาหลีวสันขอบคุณค่ะ
ปา ดขอบคุณญี่ปุ่นเกาหลี
มีอีกบ่นอน
มีวันนอกข้านาลาทองเลย
เข้าแถวเข้าแถว
เห็นจังไหนแม่
มาจอยกันจอยกันทุเรศถึงว่าดนตรีนี่ สู้จากสามชาติแล้วกูถามกันนะ เอาสามสี่ชา เอาละเพิ่นตีเอาละเพิ่นละเพิ่นเอาแต่ละถือเขาเอาทำไมถ้าออกยังไงก็พูดตรงย้ำนั่นเถอะก็จะพูดได้
เสียงฝนกับเสียงเพชรเนี่ยกันมึงมาเนี่ย
เจ้าบ่ได้ร้องดอกใหญ่
เอาสู้ครับ
กูก็วางนั่นละ
ไปตั้งใจ
เมียมึงรับเพื่อนเลยวันนี้
ว่าไม่ร้องแล้ว
เจ้าอักษรยากเลยเด้อเมเด้อ
กูสิแย่งหูฟังคาคาก่อนกูอยากกูลืมมึงวางแห้งๆเลยเด้อ
ใหญ่มามา มามาใหญ่
ครับ
เดี๋ยว
เมาน้ำนางโดดตีมันรู้เรื่องจังไป
จัก
เอาสิ
ปลุกเอาซุกไข่เด้อ
จักจัก
มึงอยู่ที่หนึ่งซะ กูอยู่ที่สองก็ได้ จะกูจะขึ้นมาจะไหนเอ็น หยับหยับมา
สามรอบกับว่าถือกแหม
เอา
เออ
เขาเล่นมาถึงแม่ได้ลูก
โอตีโอ้ยแม่เก่งค่ะ
เอ้ย อันอีพี่หนาเปลี่ยนดนตรีไหมดนตรีมันโง่ผดป่ะนี่
บอกแต่ที่แรกแล้วก็แล้ว
เอาสามสามไปดู
ค่ะค่ะ
เออคือจะได้ลองอะไรเงี้ยมึง
โอ้ ใจ โอ้ โอ้ ยัง
กูว่าเขาบ่ได้ลองดอก
นะเขาบ่ได้ร้องดอกมีแต่ผู้ปึกปึกแหม
เอาที่
มันเป็นน้ำพี่ขึ้นที่บอกอยู่
อีบิกกี้มึงมาอยู่ที่สองกูอยู่ที่สามอีบิกกี้อยู่หนาว
ตาย ตาย
นี่แม่ที่นี่ล่ะกุศลอีหลี
ตาย
เออพระเจ้าเขาจะมาได้สดอีคุ้ย
อาจารย์
บาทนี่ละกูตีได้ลองบาทนี่
ให้มันถือกันเด้อเฮาเด้ออย่าขายหนาเพิ่นเด้อ เอาไปเลย
เสียน้องกินโลดน้องกินแล้วลองได้อยู่
รับตาหาพ่อมึงดิ
จาวารินต้องกินน้ำตา จาวารินต้องกินน้ำตา
สลาลาสลาต่อตา
นก จ้า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มันลามองไหน
สละอา
นกสลาพ่อมึงตีชดาน
โอ๊ยกูละปวดหัว
เขาลองสลาอีออกร่อหนู แล้วมันนกใจอย่าง
เออ
เอา กะมันมองกันอานี่ดิ
ว่าแต่กวด มาหากินง่ายแต่
ได้ว่าแม่
โอ๊ยได้พอมึงตีสิเนาะเอาไหมลูกอาจารย์เอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาสระอา
สลาอาไม่ลูก
สละอาใหญ่
ที่มึงเนี่ย
จาวาริน
ตามอง
โอ๊ย โอ๊ย
ที่หนึ่งก้อนหมี
เจ๊แม่นปวด
บ่มีมารยาทค่ะเนาะ
เออคอยเมียก่อนเด้อ
มึงจะไงอยู่ตีท่านดานนี่
คอยก็ว่าเป็นให้คอยต่อนี่ละ
บ่มีเอาไหม
บ่
ให้เขาก้อนน่ะ
สละอาบ่ ตามองตาพาอุลาใบวัน
สลานสลานสลาน
สละอานเนี่ย
สลาน สลานสลาน สลานสลาน
โอ๊ยที่บอกนี่ไง
โอ๊ย สลานเนี่ย
นั่นคือเด็กก็ว่าฉลา
เดี๋ยว มึง
เอาเพลงทราบบ่
อีปอบมึงร้องเพลงเก่าให้กูต่อได้แน่
ไฟลงแม่แม่
แนวดนตรีเพิ่นว่าเอาเพลงทราบปะนะ
เออเพลงซ่าแน่
แม่นค่ะมันเร็วโพดค่ะ
มาเรียกผลมันจำบ่ท่าน เอาไหมเอาไปเอาไหมมันเป็นนักดนตรีกันแหละพ่อหันนี่
แม่น เออ
เอาเพลงซ่าเพลงซ่า
สาววารินวันนี้ต้องกิน
แม่ดนตรีก็คนลองไปคนละ
น้ำตา
ตามองตาพาอุราไว้วัน
เอาพี่
เอา
วัน
สลาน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 
สละอัน
มึงก็ต้องสอนยากแต่เอง มึงก็ว่าร้องสลากกอไก่จังแต่อีสดาน
สลานแม่สลาน
เออ
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน
ได้ยี่เลีย
นอนทุกคืนทุกคืนวัน
สละ สละอันสละอัน
กูจ้างไปชิมเนี่ยเธอสละอันเนี่ยยังก่อต้อไม่เองยังก่อจะต้อลงคอยไหมเนี่ย
เอา
คอยชื่อว่าอะไร
สละอัน
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื่นทุกคืนวัน
วันงานเทศน้องคือบ่เข้ากัน มันคือบ่เข้ากันวันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน
ไปไหม
ไก่จ๋า
สลานสลาน
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
เอา
เป็นเสียงของคนร้องไห้ถูกใจอยู่กับเงินตา
กาเอ๋ยกาบินมาไวๆมาจับต้นโพโผไปต้นไทร
ตายบ่
พี่ผู้ใด
ตายบ่บัดที่นี่
สละไอ
ที่ลาตี
ชี้เจ้าแม่
มึงร้องมาอีหยังก่อ
ใส่
ใส่คือวางสั้น
คือว่าสละไอสละไอแม่
สไลด์อีหยัง
ซ่อโซ่บ่
ซอโซ
เออ
มาเป็นซอโซสละไอ
ซะ
เอา
สละไอ
ก็ใกล้ใจอีกแล้วตัว
โอ๊ย
บ่ได้ซ้ำซ้ำซ้ำ
มันซ้ำ
เอาสิ เข้าไปสอบกันก่อนจะเข้ามาไหมถ้ากูอยากอายคน
คืออยู่
แมนอยู่แม่ข่อยกระบ้างสั้นละ
ตลกทุกตาทุกเขียนแต่ที่ร้องไม่ได้จังสี่
เออ
ทุกกระทรงเพลงโจทย์กูไม่อยากให้เนาะ
เอออุ้ย
ข่อยอยากโคจักอยู่ว่าผู้ใดเป็นผู้คืดแม่มุกนี่แม่
เอา
ก็ยังว่าอยู่
กูนี่แหละคืดนี่
คือบ่คืดใส่มันสมองเจ้าของแม่แม่
เอา
เอาที่เด็กเอาอีหยังฝนอีบนี่ โตคักๆ เอาพี่น้องมาดิซี่โตนี่สิขอไปลอกคราบซะก่อน
คนคนคน
สีสาวสีสาว
คนแม่คน
เอาให้เจ้าเบ้าก็ได้เอ็น
เออเอาสีสาวไว้สมิสัก